หมอลำเสียงอีสานเนี่ยเธอมี story ของเธอมาจาก หลวงตาศูนย์เจ้าของวงเก่านะชื่อวงสะอาดนาฏศิลป์ตอนนั้นคุณพ่อหลอดก็ทำวงร่วมกับท่านและพอมา หลวงตานี่บอกว่าเนี่ยเห็นไหม พอพ่อหลอดไปรับนกน้อยมาน่ะค่าใช้จ่ายมันเพิ่มแล้ว อ่ะ
อืม
ผมไม่เอาผมไม่เอานกน้อย
ค่ะ
ถ้าพ่อถ้าคุณไม่เอายายนกอ่ะงั้นผมตั้งวงนะ
อื
อืมคุณพ่อ
อ๋อพ่อหลอดบอก
ม
บอกว่าถ้าไม่เอาจะออกไปตั้งวงเอง
อ่าเอาออกไปตั้งวงเองนะงั้นก็รับคนของผมไปเลยผมไม่ผมไม่ทำวงแล้ว
ค่ะ
แล้วก็คุยกันว่าพ่อหลอดคุยว่า ผมจะไม่เอาชื่อสะอาดนาฏศิลป์นะ ผมจะตั้งวงคือเสียงอีสานโดยนำโดยนกน้อยอุไรพร
โอ
ว้าว
้
แล้วทำไมเขาถึงมั่นใจในเราในวันนั้นขนาดนั้นนะ
ณวันนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามา คือคุณแม่ก็ตามมาที่อุดรแล้วจะเอา นกน้อยกลับละมีหนุ่มมาขอนะแม่รับไปแล้วแต่เรายังไม่เคยเห็นเลยว่าใครขอเรา
กำลังจะถูกจับแต่งงาน
ค่ะพ่อหลอดบอกว่า ไม่ ผมก็ไม่ให้กลับ ผมจะ อาสาว่า จะพาน้องทำวงและให้เกิดให้ดังให้ได้ เพราะเราก็คุยให้พ่อหลอดฟังเช่นเดียวกันว่าระบายให้ฟังว่าก่อนจะออกจากบ้านนี่มีคนสบประมาทเราไว้เรากลับไม่ได้เราก็ไม่กลับค่ะพี่อัน
อืม ค่ะ
เราก็ไม่กลับไม่ได้ดีคือไม่กลับ
ณตอนนั้นคุณแม่กับ
ค่ะ
พ่อหลอดเป็นแฟนกันยังฮะ
ยังค่ะ
ยังเลย
ยัง
เห็นบอกเจอกันแรกๆไม่ค่อยชอบหน้ากันด้วย
ไม่ชอบไม่ค่อยชอบคือเขา
แต่แต่ที่เขาเชื่อมั่นในเราขนาดนี้เพราะอะไรในตอนนั้นก็ถึงบอกฉันจะทำให้เธอฉันจะตั้งชื่อวงเป็นชื่อเธอ
คุณพ่อก็อยากชนะเจ้าของวงเก่า
ในที่สุดนะวันนั้นพ่อหลอดไม่ยอม
ค่ะ
พ่อหลอดไม่ยอม
แล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นนะ
เกิดอ่าเกิดการท้ากันระหว่างพ่อหลอดกับคุณ
โอ้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นกันท้ากันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
อ่าแล้วคุณแม่ก็บอกว่าจะทำยังไงในเมื่อคุณก็ไม่มีทุนแล้วพ่อหลอดการันตีว่าจะต้องนำเสียงอีสาน นกน้อยอุไรนำโดยนกน้อยอุไรพรให้ได้มีชื่อ และเป็นวงที่คนรู้จัก ทั่วประเทศทั่วโลกให้ได้
ค่ะ
แต่ผมขอแม่นะแม่ต้องเอาที่เข้าธนาคารนะผมถึงจะมีทุน
เอาเมื่อกี้ยังท้ากันอยู่เลยอยู่ดีไปขอที่เขาแล้ว
ยังท้ากันอยู่ขอที่
ค่ะ
แล้วแม่ยอมเหรอ
แม่ให้
แต่คุณแม่กับพ่อหลอดก็ยังไม่ได้รักกันในวันนั้น
ก็เริ่มดูใจแล้วพ่อหลอดก็คือเหมือนพ่อหลอดก็แพ้ย่าทวดไม่ได้ไง
แพ้ยากคือ
ต้องทำแพ้แม่ของเราอ่ะที่ท้ากันอ่ะใช่ไม่ยอมยอมไม่ได้คือก็เหมือนเอาคอมาค้ำประกันแล้วว่า
อ๋อไม่ยอมอ่า
ต่างคนต่างก็
ใช่ต้องดูแลยายนกแล้วเนี่ยโอ้จำยอมต้องดูแลยายนกเหรออย่างเงี้ยใช่
ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเองพ่อหลอดเองก็เป็นหนุ่มที่แบบว่าเป็นที่หมายปองของ
เนื้อหอมเนื้อหอม
เนื้อหอมเนื้อหอมคือรูปหล่อดูดีแต่ขี้เก๊ก
ผู้หญิง อ่า เห็นบอกว่าเคยดูถูกเหมือนกันว่ายังไงก็ตามจะไม่มาเป็นแฟนแม่นกหรอก
ก็สาวเยอะที่ชอบท่านแต่ ท่านก็มีข้อต่อรองกับแม่เหมือนกันว่าถ้าอยากเป็นแฟนท่านต้องอยู่ใต้อนัตใช้คำนี้เลยนะ
โอ้โหตายแล้วแต่ละคนต่อรองกันหนักมากเลยนะคนที่จะพูดคำนี้ได้แปลว่าเขาต้องมั่นใจว่าแม่รักเขาอ่ะ
โอ้โฮ
ไม่คือแม่ไม่มีที่ไปดีกว่า
อืม
แม่ไม่มีที่ไปแล้วก็ไม่รู้จักใครในสังคมอ่าเข้าไปไปอยู่ในในบ้านในสำนักงานที่พ่อหลอดดูแลหมอลำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นสำนักงานหมอลำอ่าแม่ไปไหนไม่เป็น ไปไหนไม่เป็นกางเกงในก็ซื้อบ่เป็นค่ะพี่อัน ผ้าอนามัยอะไรต่างๆพ่อหลอดดูแลหมด
อืม
อ๋อแล้วทำอะไรไม่
อ๋อ
ไปไหนไม่ทำอะไรไม่เป็น
เป็น
ขึ้นรถขึ้นเวทีลงรถเดินทางหลับในรถ
อ๋อ ค่ะๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถาม มองย้อนกลับไปณวันนั้นน่ะเอาจริงๆนะตอนเริ่มต้นมันใช่ความรักไหมคุณแม่ว่า
แม่ว่าไม่ใช่ความรัก
อืม
แต่ ในในในความเป็นแม่นก อะไรก็ได้ ขอให้ฉันได้ประสบความสำเร็จ
ขอให้ได้ร้องเพลง
อื
ขอให้ได้ร้องเพลงได้ขึ้นเวทีและมีวงดนตรีและกลับไป
ม
หอบแบกความสำเร็จกลับไปบ้านให้คนที่ดูถูกเข้า
ให้ไม่ให้อายเขา
เหตุการณ์ที่วันนั้นเนี่ยคุณแม่นกน้อยเริ่มมั่นใจแล้วล่ะว่าฮั่นแน่มีใจกับฉันนี่นา
ค่ะ
เหตุการณ์นั้นคืออะไรคะ
ก็ เราออกไปคอนเสิร์ตร้องเพลงหน้าเวที
ค่ะ
ค่ะ ท่านไม่เคยแสดงออกไม่เคยได้บอกว่ารัก แต่มีแฟนเพลง เอฟ ซี อ่านำดอกไม้มาให้และจับมือแล้วก็โน้มคอเรานี่ลงไปหอมแก้ม
อา อา
พอหลอดออกหน้าเวทีเลย
ไปทำอะไรคะ
ออกไปต่อยค่ะไปตีค่ะ
โอ้
นั่นไง
อื
<chuckles>
ม
แสดงความห่วง
ห่วงค่ะเข้าห่วงแล้วโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอ
ตกใจแต่แม่ไม่ห้ามแม่ยืนยิ้มอยู่บนเวทีใช่ไหมครับอ๋อรักฉัน
โอ้ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวใต้อานัตอีก ห้ามรับมาลัย ห้ามรับดอกไม้
อ้าว
ห้ามให้คนจับมือ
เอาแล้วมันไม่ขัดกับอาชีพหรอฮะ
ขัดค่ะขัดค่ะ อ่า
<chuckles>
<laughs> ตอนที่ เราพักงานฤดูพักฤดูงานจะมีคนมาอ่าจ้างไปงานรับเชิญต่างๆ
ค่ะ
ผมไม่ให้ไป
เอ้า
โอ้โฮ
ไม่มีกินก็ไม่ต้องกิน
อ๋อเหรอโอ้โหห่วงหนักมากเลยนะ
เอ้า
ห่วงหนักค่ะห่วงหนักเรา
ตอนนั้นอะ
ค่ะ
ก็รู้แล้วว่าเออความห่วงก็คงมากับความรัก
อ
ก็ก็
อืมื
ม
ทำให้ให้เราภูมิใจเช่นเดียวกันว่าโอเคตอนนี้ท่านก็มีใจให้เราแล้วรักเราแล้ว
แล้วตอนนั้นคุณแม่รักหรือยัง
เราอะ ในในความรู้สึกฝากชีวิตค่ะ
อา ค่ะ
ความมั่นใจและแล้วก็เหมือนเขาปกป้องเราได้
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะแต่แอบถามอีกมุมหนึ่งอ่ะก็บอกว่าเขาหล่อ สูงหล่อ smart ขี้เก๊กสารพัดแล้วตอนนี้เป็นเจ้าของวงด้วยอ่ะ เขายังเจ้าชู้อยู่ไหม
เจ้าชู้อยู่
แล้วเวลาเขาเจ้าชู้อ่ะ เราหัวใจแตกสลายไหม
หัวเราะเลยคุณแม่ <laughs>
พี่อันก็ ผู้หญิงเนาะมันก็ต้องมีบ้าง
อ๋อ
ค่ะแต่เข้าห้องให้ได้อย่างเดียวค่ะพี่อันท่านก็คงวัดเหมือนกันว่าอยากดูใจเราอะไปมากกับผู้สาวแล้วเพิ่นก็เมาแม่นบ่
อืม
ก็มานอนโอ้
ฮะ
โหยุง ไม่สนอะกูไม่สน
ค่ะ
ไม่เช็ดตัวไม่อะไรทั้งสิ้นอยากนอนนอนตากยุงตรงนี้นอนเลยตื่นเช้ามาทำความเข้าใจกัน ทำความเข้าใจกันว่าเห็นไหม ตอนคุณเมามาใครดูแลฉันก็บ่ดูแลพ่อม
อืม
เพราะคุณบ่ได้หักฉันคุณหักคนอื่นหลายกว่าหลังจากนั้นเราก็มาปรับพบกันครึ่งทางว่าท่านก็หย่อนไม่ถ้าไม่ไปได้ไม่ไปได้ไหม
อืม ค่ะ
เรามีแค่นี้แหละสองคนแค่นี้
อืม
อืม ค่ะ
ก็ค่อยๆปรับเขาก็ดีขึ้นเขาก็
ค่อยๆปรับใช่
ค่ะ
ฟัง
ค่ะ
ค่ะเห็น
อืมก็ดูเหมือนจะดีแล้วเชียวนะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงคะมาแพ้ไก่ชนนี่ยังไงคะแม่
สุดท้ายไม่แพ้คนไก่ชนดันชนะว่ายังไงอะคุณแม่
<laughs> ยังไงคะคุณแม่
ชอบมากที่สุดคือชอบไก่ชน
อืม
อ่า แต่ เราอ่ะก็ไม่เท่าไหร่นะ การต่อสู้ระหว่างพ่อหลอดกับแม่ของเรานั่นต่างหาก
อ๋อเหรอ
อ๋อค่ะ
ใช่ อ่ะไม่ได้ละบ่ได้แล้วนกมึงต้องกลับบ้าน ผัว
ทำไมอ่ะทำไมเขายังจะบังคับให้แม่นกกลับบ้านอีกอ่ะคุณแม่
แม่ อ้าวก็ให้เลือกไงระหว่างไก่ชนกับเมียมึงเอาอะไรอ่ะ
แล้วพ่อหลอดเลือกอะไรคะ
เรียกไก่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณแม่ถึงบอกลูกสาวฉันกลับมาเดี๋ยวนี้
อ่ะปรากฏว่าตัวตัวแม่นกเองโอเคแต่แม่ของแม่นกไม่โอเค
แม่น
ก็มันมันเกิดปัญหาอะไร
ตื่นเช้ามาคนแก่เนาะคนโบราณเจ้าสิมาอุ้มตะไคร้บ่ได้เด้เจ้าสิบ่คือทำมาหากินเลยบ่หาชนไก่หาหอบไก่
อ๋อ ค่ะ
อ่ะนกไปแม่พากลับบ้านกลับไปต่อรอง
กลับไปต่อ
อืม
ไปต่อรองให้สามีเรียกเลยว่าระวังนกกับไก่สิเลือกเนี่ย
รอง
<laughs> นกกับไก่
นกกับไก่วันต่อมาพ่อหลอดก็ตามไปตามไปไม่ได้ไปญาติดีกับเรานะอ่ะ
อืม
ระหว่าง แม่กับผัวเลือกอะไร
โอ๊ย
อุ้ยตายแล้วมันคือชีวิตคือการต่อรองจริงๆเลย
เอาละสิเจอเงื่อนไข เจอเงื่อนไขใหม่
อ่ะ แล้วแม่ก็บอกว่าระหว่างไก่กับเมียเลือกหยังเลือกไก่ครับ
จริงเหรอเขายังตอบอย่างนี้เลยเหรอ
ตอบจังซี่ค่ะ
ค่ะ
และแม่กลับมาแม่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าระหว่างแม่กับผัวเลือกผัวแต่เลือกอนาคตเลือกความเป็นเสียงอีสานความเป็นนกน้อยอุไรพรเธอต้องเก่งกว่าไก่เธอสิไปแค่ไก่เฮ็ดหยัง
อ่า
นี่คือเราคิด
อืม
นี่คือเขาคิด
อ่ะจริงๆถูกต้องนะ
ใช่ค่ะอนาคตของเราสำคัญกว่าเยอะ
ใช่ใช่
อยากท่อนไก่อยากเล่นไก่เล่นไปเลย
อืม
ฉันก็จะมีความสุขอยู่กับการสร้างวงและต่อยอดศิลปศาสตร์เพื่อให้เสียงอีสานได้เฟื่องได้ฟูให้ลูกหลานได้ทำมาหากิน
ค่ะค่ะ แม่นกน้อยกับพ่อหลอดไม่ได้มีลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีลูก อยากจะมีครอบครัว
เอ
ที่อบอุ่น
อเราเล่นหมอลำเนาะ ไม่อยากมีลูกถ้ามีลูกคุณต้องคำนวณเวลาก่อนว่าท้องเก้าเดือนนี่คุณจะท้องตั้งแต่เดือนไหน
อ๋อ
แล้วไปเปิดคอนเสิร์ตแล้วคลอดแล้วคุณไม่กระทบ
แปลว่าเลือกงาน
เลือกงานค่ะ
แต่ถึงจุดจุดหนึ่ง ก็เปลี่ยนใจเหมือนกัน
ค่ะท่านก็อยากได้ เรา ถ้ามีลูกก็คงไม่ลำบากเรา พอมี มีเก็บมีกินแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะแต่ก็ บ่ลูกแหงแล้วค่ะเอาบ่ได้แล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่สามารถมี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีลูก
ลูกได้
ค่ะ
วิกฤตหนึ่งของวงที่เป็นปัญหาหนักสุดตอนนั้นคือช่วงโควิด ในตอนนั้นคิดถึงขั้นยุบวงเหรอคะคุณแม่
โดยคุณพ่อก็ไม่สบายไม่มีตังรักษากันแล้วก็ไม่มีตังที่จะทำวงต่อพ่อให้ขายบ้านแต่ให้ยุบวง
อืมให้เลือกสอง
เลือกอะไร
ค่ะ
อ่ะ แม่ออกมาไลฟ์สดร้องไห้แล้วก็มีคนโอนตังเข้ามาในบัญชีทัวร์ลงค่ะ
ว่า
อ้าว
ว่ายายนกโอ้โหเป็นขอทานหรือไงค่ะ
มีท้อใจบ้างไหม
ไม่แปลกใจเลยอะในช่วงโควิดที่มีคนฆ่าฆ่าตัวตายอะ
แปลว่าแม่นกมีวูบที่คิด
มีหมดนั้นใช่ใช่
เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก